สวัสดีครับผมพันประโมทพระมารักในหลวงนะครับวันนี้จะมารีวิวมีดตัวหนึ่งคือเนี่ยตัวเขื่องเลยแล้วผมเชื่อว่าคนที่ชอบคารัมบิตนะฮะแล้วก็รักมีดทุกคนเนี่ยเฝ้ารอคอยไอ้เจ้าค้างคาวมฤตยูตัวนี้มาพักใหญ่ๆเลยก็คือมีดตัวนี้นะครับผมก็คือ Bat Hurricane 2 นะครับผมแต่พูดเรื่องมีดตัวนี้นะผมมีดารารับเชิญนะครับผมขอตบมือให้กับ คุณปูยิ่งไม่ใช่คุณเป้ครับผม อธิบายครับเชิญครับผมให้เจ้าตัวอธิบายดีกว่าครับผมเชิญฮะ
ครับ ก็
อ๋อยัง
ยัง Bat Hurricane 2 นะครับผมเป็นตัวใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากภาคหนึ่งนะครับผมซึ่งเอกลักษณ์ของ Bat Hurricane นะครับผมชื่อมันก็บอกว่าเป็นค้างคาวที่มากับพายุเฮอริเคน การออกแบบของมันก็เน้นความเบาคล่องตัวนะครับ
ครับผม
รวดเร็วดุจพายุ
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ก็เพิ่มเขี้ยวเล็บให้มันหนักหน่วงจากภาคแรกก็คือเริ่มมีคมสองด้านบนและล่างแล้วก็มีเขี้ยวที่เอาไว้แบบ เกี่ยวกับ
เกี่ยวอ๋อ
เพิ่มพิษสงในการ ชักแล้วก็เกี่ยวกับได้อีกด้วย ก็ยังคงเอกลักษณ์ของเฮอริเคนนะครับผมก็คือยังจะมีหมุดที่เอาไว้กดกระแทกจุด ซึ่งก็
ขมับใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วแต่จุดตายต่างๆเลยก็สามารถเพิ่มเขี้ยวเล็บได้อีกระดับหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ลวดลายก็เนี่ยครับผมฉลับเป็นปีกค้างคาว ถ้าดูดีๆจะเป็นปีกค้างคาวกำลังบินอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุดพักนิ้วโป้งเอาไว้ส่งแรงเวลาใช้ในโหมดแบบพวก จับเกี่ยวกระชาก เด็ดขาดแล้วก็
แน่นอน
ขาเจ็บตัวจริงโอ้โหเยี่ยมเลย
ตัวนี้นะฮะสอบถามเพราะว่าผมรู้ว่าเวลาที่เชิญคุณเป้มาว่าเวลาคุณเป้รีวิวปั๊บจะมีน้องๆมาถามเยอะ
อ่า
นะผมจะถามแทนน้องๆเลยกันต้องเสียเวลาถามตาเป้นะครับผม <laughs> คือจากอันนี้จากในลักษณะของการควงอย่างนี้นะครับ Bat Hurricane ตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสนะครับผมสแตนเลสอะไรครับ
ครับ เป็นสแตนเลส 420J ครับผม
เอ้ยอันนี้ก็เป็นมีดตัวแรกที่คุณทำเป็นสแตนเลสหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับถ้าสำหรับคารัมบิตนะ
อ๋ออันนี้คือเป็นตัวแรกเลยนะครับและในฐานะที่ผมเป็นคนควงนะผมบอกแล้วว่าน้ำหนักคือแทบไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของมันเลยนะครับซึ่งในการควงมีดคารัมบิตตัวนี้บอกเลยว่าน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับบางอย่างถ้าเกิดมันเบาไปแต่ไซส์ไม่ได้อย่างเงี้ยเวลาควงปั๊บทิศทางในของมีดมันจะเป๋นะครับเนี่ยจะหลุดเลยอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตากล้องกูเสียวแล้วสินะครับผม <laughs> ในส่วนของนอกจากนั้นก็คือในส่วนของตัวทรงนะครับผมนอกจากเป็นส่วนของตัวค้างคาวแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลามันจับปั๊บมันจะพอดีมือมากเนี่ยครับผม ใบดาวเท่าไหร่ครับ
ใบยาว3นิ้วครับผม
3 นิ้วด้ามฮะ
ด้าม4
ด้าม4ใบได3ด้าม4นะครับผมตัวนี้นอกจากนั้นก็คือในส่วนของส่วนทรงปั๊บเนี่ยถ้าดูในส่วนของตัวเงาอย่างเดียวอย่างเงี้ยฮะดูเงาเนี่ยฮะ
ใช่
จะไม่รู้เลยว่าตัวนี้จะเป็นคมสองด้านซึ่งมันก็มีประโยชน์ในอย่างนึงคือเป็นงาน art ได้ด้วยถ้าใครอยากจะถ่ายรูปเนี้ยนะครับผมเอาไปถ่าย act กันได้นะครับผมนอกจากนี้ก็คือ หนาเท่าไหร่ครับ
หนา3 มิลครับผมแล้วก็ ชุบมาความแข็งนี่มาตรฐานเลยคือ55 Rockwell เหมาะแก่การใช้ป้องกันตัวหรือว่าใช้งานจิปาถะได้เพราะว่า
โอ้55 Rockwell นี่มันแข็งมากเลยนะฮะอันนี้โซของเป็นสแตนเลส
ก็ ใช่ครับมันสุดขีด
ของสแตนเลสแล้ว
ความแข็งใช่ที่สแตนเลสจะทำได้สำหรับ 420J
ครับผมตัวนี้แน่นอนอันนี้ก็คือเป็นงานมีดคารัมบิตตัวแรกที่เป็นสแตนเลสนะครับผมใช้ป้องกันตัวได้แน่ๆอยู่แล้วแล้วก็สามารถใช้ควงได้ซึ่งผมลองควงมีดมาหลายแบบทั้งไทยจีนฝรั่งแขกญี่ปุ่นอีเคอีตึกอะไรหมดลองหมดแล้วนะครับไอ้ตัวเนี้ยอันนี้ไม่ได้พูดอวยตาเป้เลยนะ
ครับ โอ้
ค่อนข้างอยู่มือมากนะครับนอกจากนั้นนะครับขอบคุณจริงๆครับผมกูเสียวไหว้ปั๊บเฉาะหน้าเลยนอกจากนั้นไม่พอนี่เขาออกแบบมาเป็นรูปแบบเอาซองมาโชว์ฮะซองมาโชว์มันมีทีเด็ดอธิบายดีกว่าไม่อยากจะพูด
ครับผม <coughs> ซองนี้ก็ออกแบบให้กับการพกพาได้แบบแนบเนียนแทบไม่รู้เลยว่าพกอะไรมานะครับผม
ไอ้ยะ
เดี๋ยวขอฝาก
เชิญครับผม
ครับการพกพานะครับผมครับการพกนะครับผมก็ออกแบบมาให้เป็นซองแบบพกในซองพกในก็คือใส่ไว้ข้างในกางเกงอย่างนี้นะครับผมปุ๊บแล้วก็ใช้ ตีนตุ๊กแกที่เป็นขาสำหรับไว้คล้องเข็มขัดเนี่ยครับสอดไว้ใต้เข็มขัดอย่างนี้ แล้วก็ปิดปึ๊บ ปึ๊บง่ายๆอย่างนี้นะครับผม เนี่ยฮะ
แนบเนียน
แนบเนียน
จุดเด่นของมีดตัวนี้นะครับคือเวลาพกในปั๊บไม่มีถึงการมีอยู่ของมันเลยนะครับพิเศษวันนี้สำหรับคนมีพุงโดยเฉพาะปั๊บมันแนบเนียนเข้าไปในมวลเนื้อพุงของคุณยิ่งเยอะอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเลยที่สำคัญคือเวลาไป BTS หรือ MRT ปั๊บมันไม่ตื้อเพราะมันเป็นสแตนเลสด้วยนะครับผมที่สำคัญก็คือเวลาเราชักมีดออกมานะครับขออนุญาตเปิดพุงอันน้อยนิดนะฮะนี่นะครับเราชักมีดออกมาปั๊บเนี่ยวิธีการชักที่ถูกต้องนะครับอันนี้ผมชักแล้วเสียวเกี่ยวพุงเดี๋ยวไส้ออกมายิ้มให้คุณเป้อธิบาย
ครับการชักมีดคารัมบิตที่ถูกต้องนะครับผมก็คือการจับตัวด้ามแล้วก็หันองศาให้มันเอาด้ามออกจากนอกตัวนะครับผมเพราะว่าการเอาด้ามออกจากนอกตัวเสร็จปุ๊บใบมีดก็จะห่างลำตัวตามด้วย
ครับผม
ไม่ชิดกับลำตัวมากเวลาชักออกก็อย่าลังเลนะฮะอย่างงึกงักงึกงักมันจะติดชักก็ชักแบบชึบ
ชัวร์เลยนี่ยะโอ้โหพอดีพอดี
อย่างนี้เลย รวดเร็วทันชัยเอ้ยทันใช้
ไอ้ทันใช้ ทันใจกับทันใช้พอกันมันจะไม่ว่าทันชัย
ทันชัยนะ
<laughs> ได้สั่งใหม่สิพวกมึงครับผมที่สำคัญก็คือเวลาชักปั๊บนอกจากเอาห่างปั๊บเนี่ยข้อเสียก็คือเวลาชักใกล้ขอยืมมีดหนะครับเวลาชักใกล้พุงมากอย่างนี้ปั๊บไอ้นี่มันสองคมต้องระวังมันเกี่ยวพุงตรงนี้ด้วยนะฮะเป็นลายสักใหม่ของมึงเป็นสกาเลยนะครับต้องเปิดมาแล้วชักขึ้นด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะอันนี้คือในส่วนของพิษสงในการใส่แบบแนบเนียนแล้วก็ไม่มีจุดตืดด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วครับคุณเป้มีอะไรจะฝากกับ Bat Hurricane ตัวนี้บ้างไหมครับโอเค
ครับผมก็ อย่างที่ว่าครับแน่นอน karambit จุดประสงค์ของมันทุกคนคงรู้กันอยู่แล้ว มีดมันมีความซื่อตรงในตัวมันเองนะครับผมมันเป็นได้ทั้งผู้ปกป้องแล้วก็เป็นผู้ทำลายก็ได้มันอยู่ที่ว่าคนที่กุมมันจะใช้ให้มันเป็นอย่างไร แล้วแต่คุณครับว่าคุณจะให้มันเป็นผู้ปกป้องหรือว่าเป็นผู้ทำลาย
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมีดเล่มนี้ที่ออกแบบมาก็คือเวลาธรรมชาติของคนดึงปั๊บดึงมีดปั๊บเงี้ยฮะเราต้องดึงไปข้างหน้าอย่างนี้มันจะหลุด เห็นไหมฮะมันจะหลุดแต่ว่ามีดเล่มนี้ฮะออกแบบมาอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมุติเราดึงในแนวขึ้นอย่างเงี้ยอุ้ยเฮียเฮ้ย
ระวังระวังระวัง เสียว
แล้วดึงขึ้นเงี้ยมันไม่ขึ้น เห็นไหมฮะถ้าดึงแนวขึ้นไม่ขึ้นซึ่งหมายความว่าถ้ามีโจรวิ่งมาเงี้ยปั๊บกระชากมีดเราไปเฮ้ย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 มันไม่ขึ้นครับผมมันจะเขย่าไข่เราอย่างเงี้ยไปเรื่อยเห็นไหมฮะโอ้ยสนุกว่ะนะฮะซึ่งเป็นข้อเดียวครับซึ่งเราดึงอย่างนี้ปั๊บมันติดเลยซึ่งมีดเล่มนี้คือ Bat Hurricane เป็นมีดเล่มเดียวที่สามารถทำได้ สำหรับ Bat Hurricane ตัวนี้นะครับผมเป็นมีด karambit ที่บอกได้เลยว่าเป็นมีดเกือบจะในอุดมคติของนักควงเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือในส่วนของน้ำหนักเบาดีไซน์สวยงามดีไซน์ลักษณะนี้คือเหมือนกับว่าลวดลายเนี่ยมันจะพอดีไม่เกินไม่ล้นนะครับผมไม่มากไม่น้อยที่สำคัญก็คือการออกแบบของเขาเนี่ยก็คือมันแบบมันถูกใจวัยรุ่นนะผมเป็นวัยรุ่นอยู่นะเนี่ยครับผมแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักที่ค่อนข้างมีมาตรฐานคือจะพูดให้ถูกต้องก็คือมีดนะครับผมในส่วนลักษณะของการควงนะครับน้ำหนักคือสิ่งสำคัญที่สุดทรงคือรองลงมานะครับผมตัวนี้คือน้ำหนักเบามากอย่างที่อธิบายไปแต่แรกแล้วว่ามันแทบไม่มีการมีอยู่เลยนะครับถือว่าอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณคู่ควรสำหรับคนที่ชอบเล่นมีดคารัมบิตผมบอกเลยว่ามีดตัวนี้เดี๋ยวต่อไปในอนาคตจะมีราคาแน่นอนถ้าไม่ได้จับจองใช้สอยในณบัดนี้นะครับผมสุดท้ายนะครับ Bat Hurricane ลองมาหาดูดูครับผม